งามสุดแล้วนั่น
ลูกก็ไม่ได้ยาวอย่างแม่ ได้ดูเลย
โนดอก รู้ได้ดอก รู้ได้ดอกจำก็ไม่ได้ ดูทุกวันไม่เคยจำชื่อได้เลย
คุย
ไม่คุย ดูโทรศัพท์
แม่ชื่ออะไรแม่เฒ่าชื่ออะไร
ไม่ได้
เออชื่ออะไร
ชื่อเย็น
ฮะ
เย็น
แม่น่ะแม่เขาแม่น่ะชื่ออะไร แม่เฒ่าน่ะชื่ออะไร
ชื่อคลิป
ชื่อคลิปพ่อเฒ่าเดชื่ออะไร
พ่อเฒ่าชื่อหิน
นี่ปูละชื่ออะไร ปูชื่ออะไร
พ่อปูละ
อืม
ไอ้ปูละเห็นแก
นี่ย่าละชื่ออะไร
อยู่ที่ไหน
ย่าชื่ออะไรย่า ย่าชื่ออะไร
ยายละ
ย่าแม่น่ะชื่ออะไร
ยา
อ่า
ยาสิน
ฮะย่าซิม
ยาสิน
ย่าสินอ๋อปูชื่ออะไรปู
ปูชื่อ ชื่ออะไรเนาะลงเลย
นี่พ่อเฒ่าล่ะ พ่อเฒ่าชื่ออะไร
พ่อเฒ่ามั่งล่ะ
พ่อเฒ่าแม่น่ะ
พ่อเฒ่า ไล่
ฮะ
ไปจ้างดอก
นี่ แล้วคนที่เลี้ยงแม่ชื่ออะไร คนที่เลี้ยงแม่น่ะชื่ออะไร
เอ๊ะแม่น่ะ
เออ ที่เอาไปเลี้ยงน่ะชื่ออะไร ที่เอาแม่ไปเลี้ยงน่ะชื่ออะไร
แม่ใคร
ที่คนที่เอาแม่ไปเลี้ยงน่ะชื่ออะไร
คนเดียว
เฒ่าแก้วเฒ่าแก้วจำได้ไหม
คนเดียว
อ๋อเฒ่าแก้วผัวแกชื่ออะไร
ชื่อพ้น
ฮะ
ชื่อพ้น
เออไม่ใช่เฒ่าป้อม
พ้นพ้นพ้น
พ้นน้องชาย พ้นน่ะชื่อน้องชาย น้องชาย
นี่พ้น
อืม
ชื่ออะไรชื่อน้อง
อืมน้องชาย พี่ชายพี่สาวชื่ออะไรพี่สาว
แม่เฒ่าแม่เฒ่าละ
พี่สาวแม่น่ะชื่ออะไร
ชื่อ ยิน
หืม
แมวมันตรง
แม่ยายพรหมชื่อจำได้ไหม
ยายพรหม
นี่นี่ แล้วใครอีกพรหมอะไรอีก
ไอ้ต้นมันหน่อยตรงเอามาไว้
ใคร
ใครอีกพี่น้องแม่น่ะชื่ออะไร จำได้ไหม
ชื่ออะไรล่ะ
อ๋อจำไม่ได้
จำน้องแม่
อืม
พิน
หืมจำยายพิน พยาพันธ์เนี่ย
พัน
พัน ยายวอย นี่ แล้วก็อะไร
เออ
เอ็งไรดิ
พ่น
เออ
อ้อมอ้อม
วันนี้เองตกมือไหล
อ้อมแล้วก็พ่น
พ้นพ้น
วันนี้โปะโปะไหลแต่ก่อนมัน
พ้น
อืม
มานอนตรง
พิน
ตรง
พ้น
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมานอนไอ้เฮงไหล
นี่ก็
อืม
ไอ้พันนะ
อืมพี่ลุงพันธุ์อืมอืม
พินพัน
พินพันธุ์
ไม่มีบันไดขึ้นบันได
วอย วอยแล้วก็ พ่น
โอ้ยจะเช็ดถูเพราะ
พรหมนะ
อ้อมอ้อมก่อนอ้อมก่อน
ว่ามัน
เห็น
บันไดก็ไม่เห็น
ตายนี่
อืมอ้อมแล้วก็พ่นแล้วก็พร
พ้น
อืมไปเขาตายหมดแล้ว
เสื้อว่าบันได
อืมเหลือแม่คนเดียว
ตายหมดแล้ว
ไปบันไดนั้นไม่เห็น
อืม
นี่ตายยาว
ฮะ
อายุยาวเขา
อายุยาวเขาอืม อยู่ต่อเด้อให้100 ปี
คนรุ่นแม่นะมาป้อนเขาเลย
นี่โอ้คนรุ่นเดียวแม่มันป้อนเขาแม่เออดีเนาะโอ้ อนุโมทนาสาธุด้วย ร้านชื่ออะไรเนี่ยร้านคนนี้ชื่ออะไร
อ่า
ร้านชื่ออะไร
อ่า
เนี่ยร้านคนนี้ชื่ออะไร
ไม่เคยเรียกชื่อเราคนนี้คนนั้นนี้คนนี้มานี่
ชื่อเพ่นชื่อเพ่น
อ่า
เพ่นเพ่นลูกปลาเงียบ
อ่า
รู้จักไหมรู้จักปลาเงียบไหม
จำไป
ฮะ รู้จักปลาเงียบไหม
เราจะ
นี่นี่
เมื่อเดียวนี้เขายกเรือน
นี่อ๋อมือเรือนเขายกเรือน เขาจะเลื่อนใหม่แล้วกัน เออ
เขาไม่หายไป
เอออย่าเพิ่งไปเลยเขายกให้เขายกเซตก่อน
ไปขึ้นเคียนไปได้
อ๋อเขายกขึ้นเกียนไปได้ งามไหมเกียนงามไหม
อ่า
เกียนงามไหม
อ่า
เกียนน่ะงามไหม
อ่า
<laughs> เอาแค่นี้ก่อน
หลายแล้วก็เป็น